ค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับรายการแก้ม gampunneay channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเป็นสมุดล็อกนะคะ
ขอออกค่ะ
เราก็เปิดมาแล้วนะคะ
ออกไปค่ะ
ตอนนี้กำลังเล่นโรงแรมอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเสียงบลาบลานะคะ
นี่ค่ะ
ออกนะคะ แล้วก็อะไรคะ
ออกค่ะไอ ออกค่ะ ออกไป ซื้อของ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นสมุดล็อกนะ นี่ค่ะเป็นนี้นะ เป็นสมุดล็อกลายการ์ตูนนะคะ ไดอารี่ของเพื่อนเรานะคะ ชื่อซีนนะคะ แล้วเราก็ชื่อแก้มนะคะ โอเค นี่ค่ะเป็นไดอารี่หน้าแรกก็จะเป็นอันนี้เลย ส่วนอันที่สองก็จะเป็นพวกอะไรโบราณนะคะ ก็อย่าอ่านกันเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นไดอารี่ส่วนตัวเนาะ โอเค ก็ข้างหลังนะคะ เป็นรูปอันนี้นะ สวยมาก ราคา ยี่สิบบาทนะคะ ร้าน ยี่สิบบาทนะ สำหรับใครที่อยากได้ไลน์เรานะ ก็เดี๋ยวจะเอาไลน์ให้ดูนะคะ ว่าถ้าจะเอา ไอ ดี ไลน์อ่ะ เดี๋ยวเราจะแป๊บนึงนะคะ มีคนส่งไลน์มานะ ก็ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นไลน์เรา โอ้ยเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้มันสว่างมากเลย นี่ค่ะเป็นไลน์เรานะคะมันก็จะขึ้นเป็นรูปนี้นะคะ รูปที่เราสกูชี่สองอันนะคะ นี่คือ ไอ ดี ไลน์เรา ถ้าใครมองไม่เห็นเดี๋ยวเราจะ link description ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับคลิปนี้กันบ๊ายบายฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ